สิบบาทข้าวโพดกับ fruit salad นะ นมล้วนนะคะ ขนมปังคอนเฟกไหมอ่ะ ปิดฝาไหมอ่ะ
ปิดไม่ได้
ขอบคุณค่ะ ฝาหมดแล้วเนี่ย แต่ว่าจะเอาที่บ้านมา แต่ลืมไปว่าที่บ้านอ่ะ มันเป็นฝาเป็นรู
ใช้ได้
มันเป็นรู รูตรงนี้ มันเป็นฝาแก้วน้ำขอบคุณค่ะ น้องคะ
น้ำแข็งใสสิบห้าบาท
สิบห้าใส่อะไรคะ
เฉาก๊วยวุ้นมะพร้าวแล้วก็สีสีแดง
เฉาก๊วยวุ้นมะพร้าวฟรุตสลัดนะคะ
สีแดง
สีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าขนมปังคอนเฟกไหม
ใช่ครับ
โอ้โหสงสัยนะต้องแกงเนาะ
ขอบคุณครับ
ตาบอยตาบอยเหมือนอาหวัง
เออเรื่องจริง เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะจากใจ
ที่เรียกเทเลทับบี้ ใส่เสื้อสีตามวันไง
คุณนี่ยังเอาลูกนิมิตใส่เข้าไป
เฮ้ยแม่งยืนที่ผ่านเลยเว้ยแม่งไม่ยุดด้วยนะเว้ยสิบเอ่อสิบห้าบาทครับ
ใจร้ายอ่ะ ใส่อะไรครับ
เอ่อข้าวโพดครับ เอ้ย
ข้าวโพดกับอะไร
เปลี่ยนได้ป่ะไม่เอาข้าวโพดละ
เอาอะไร
มัน
มาแล้วอะไรอีกครับ
เฉาก๊วย แล้วก็พูดอะไรก็ได้พี่
วุ้นสีอะไร
อะไรก็ได้พี่ตามใจพี่เลย
จบ
ง่ายดี
ไม่ต้องเลือก
ขอบคุณครับ
ทำได้เฉพาะลูกค้าประจำนะ ไม่ประจำสีอะไรคะ
กินทุกวันเลยเนี่ยกินทุกวันแบบทุกวันจริงๆอะสีแดงครับ
ไม่ประจำทำไม่ได้นะ ขนมปังคอนเฟกไหม
ใช่ครับ
ขอบคุณครับเนาะ
น้ำแข็งสิบ.